พี่ครับ รุ่นแรกเท่าไหร่นะรุ่นแรกรูปหล่อรุ่นแรก
รูปหล่อรุ่นแรกเปิดไว้20,000ครับ
เนื้อเงิน พอดีเห็นพี่โชว์อยู่ไงผม
ไม่ลดครับ20,000ครับ แน่นๆครับแต่ว่าพระน่าจะ ไปหรือยังเดี๋ยวผมลองถามหลวงพี่อีกที
อ๋อเดี๋ยวขอชมก่อนนะฮะ รีบมาเลยนะเนี่ย เห็นโชว์รุ่นแรก
ก็มันหายากสร้าง60เหรียญครับ
60 องค์เนาะ
น้อยกว่าเหรียญครับเหรียญเงินสร้าง100แต่ว่าเหรียญรูปหล่อปี43นี่ก็จะสร้างแค่60เหรียญครับ
โอ้โหเดี๋ยวขอชมรอชม
ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะสร้างตอนให้ตรงอายุหลวงพ่อเวลาทำฮะ60ปีฮะ
อ๋อ โอเค
นี่ฮะ
รอชม
ใหม่ล่าสุดครับ
รอชมนี่อะไรครับ
เมื่อวานจบดิวแล้วครับเนี่ย
อันนี้
วันนี้มีมาใหม่ฮะ
หาเก่งหาเก่ง
บอ ยแบ่งมาครับบอยท่าตะโกแบ่งมาครับ
หาเก่ง โอ้โห